สวัสดีครับ พบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนาอีกแล้วนะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทำให้ตรงที่แสดงตรงแผนกตรงนี้เนาะลากเข้ามาบนปฏิทินแล้วก็บันทึกเลยนะครับผมเผื่อแบบไม่อยากมากดแล้วมานั่งพิมพ์เนาะเราลากเข้ามาเลยนะครับผมขั้นตอนก็ไม่ยากนะครับ ซึ่งมีขั้นตอนอยู่นิดนึงนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ผมไม่สอนนะครับผมแต่ผมจะพาทำนะครับผมมามาลุยกันนะครับผมเปิดโค้ดของเราขึ้นมานะครับ มาที่โฟลเดอร์ client เนาะเราทำงานหน้าบ้านเนาะ src นะครับผม component page index dot js นะครับผมเดี๋ยวเรามาแต่ง CSS ให้เขานิดนึงนะครับผมเวลาเอาเมาส์มาชี้แล้วเนี่ยให้ cursor เปลี่ยนเป็นเป็นลูกศรสำหรับ move นะครับผมก็ไม่ยากนะครับผมเดี๋ยวเราเลื่อนมาที่คอลัมน์แรกตรงส่วนแสดงผลตรงนี้นะครับผมเราใส่ class name ให้เขานิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะเขียน CSS กันไม่เยอะนะครับสองบรรทัดนะครับผมอ่ะมาที่ข้างบน UL เดี๋ยวเราใส่ div สร้าง element มาง่ายๆหนึ่งตัวนะครับผมอันนี้ปิดนะครับเอามาไว้ไว้นี่มาครอบให้มันปิดเนาะโอเค ตรงนี้นะครับใส่ class name ให้เขาหน่อยอ่ะเป็น ไอ ดี ไอ ดี ใส่ ไอ ดี ให้เขานะครับผม ไอ ดี เป็นผมตั้งชื่อว่า external event แล้วกันนะครับผม ตรงนี้ ไอ ดี นะครับ เวลาเรา get element by ไอ ดี เนี่ยเราก็จะได้ค่าด้านในมา โอเค ต่อไปนะครับในส่วนของ li นะครับ ก็ใส่ให้เขาเหมือนกัน แต่ไม่ใช่ ไอ ดี แล้วนะ เป็น class name นะครับผม class name เท่ากับผมใช้เป็น fc event เนาะ fc event นะครับผม เดี๋ยวเราไปแต่งตัว fc event กันนะครับ ไปแต่งตัว fc event กัน เขียนข้างนอกดีกว่าเนาะ เขียนแยกไฟล์เนาะ จะได้มีหลาย ๆ ตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวผมพาทำเนาะ ผมเคยเคยพาทำแบบ inline ไปแล้ว เดี๋ยวพาเขียนแบบแยกไฟล์กันบ้างนะครับ ก็มาที่โฟลเดอร์ page เรา new ไฟล์ขึ้นมาไฟล์หนึ่ง ผมใช้ชื่อว่าชื่อเดียวกันเลยนะครับ index dot css โอเค ข้างในนี้เขียนอะไร ข้างในนี้นะครับก็จุด fc event นะครับผม เราใส่ cursor ให้เขาหน่อยนะครับผม cursor จะเป็น move นะครับผม แล้วก็ใส่ margin ให้เขานิดนึงนะครับ ให้มันให้มันเว้นระยะกันหน่อยนะครับอ่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ margin นะครับ ผมใส่ หนึ่ง em แล้วก็ศูนย์โอเค จะเห็นว่ามันยังไม่เปลี่ยนแปลงใช่ไหมฮะ เรายังไม่ได้เรียกใช้เลยนะครับผม อ่า มาที่ตรงนี้ ตรงนี้ผ่านนะครับผม จุดเนาะ เข้าถึงคลาสใช้จุด เข้าถึง ไอ ดี ใช้ sharp นะครับผม ตัวนี้นะครับ โอเค มาที่ตัวนี้นะครับ เราก็ขึ้นไปด้านบนไป import ก่อนเพื่อนเลยนะครับผม ไป import ก่อนเพื่อนเลย บนเลยตรงนี้เลยนะครับ ผมก็ import index dot css กด save หนึ่งครั้งต้องมาแล้วนะ อ่า เว้นระยะเรียบร้อยเห็นไหมฮะ เวลาเอาเมาส์มาชี้ก็จะกลายเป็นลูกศร เป็น เป็น move เป็น move นะครับผม โอเค ผ่านนะครับผม ตรงนี้ผ่าน ต่อไปให้เรา import อ่า มาอีกตัวหนึ่งนะครับ library ย่อยของเนี่ย ฟังก์ชันของ interaction plugin เนี่ยนะครับผม ให้เรา import dragable เข้ามานะครับผม drag and drop มานะครับผม นี่ นี่ drag ตัวนี้เลยนะครับผม ปึ๊บ เห็นไหม ตรงนี้นะครับผม ในส่วนของ interaction เนาะ ผ่านนะครับ ตรงนี้ผ่านนะครับผม โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราเลื่อนมาเขียนฟังก์ชันตรงนี้กันนะครับผม <coughs> เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่าง เดี๋ยวผมจะเอาไว้ ตรงนี้เป็นส่วนของโหลดเนาะ เอาไว้ เอาไว้ตรงนี้ก็ได้แล้วกันนะครับผม ไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับผม สร้างฟังก์ชันขึ้นมาหนึ่งฟังก์ชันง่ายๆนะครับ ว่า cont drag and drop เนาะ ผมก็ใช้ชื่อว่า drag แค่นี้พอนะครับผม พารามิเตอร์ไม่ใส่ โอเค สร้างฟังก์ชันง่ายๆขึ้นมาหนึ่งฟังก์ชันนะครับผม ข้างในนะครับ ผมก็ประกาศตัวแปรขึ้นมา ว่า dark อ่า able แค่นี้ละกัน แค่นี้ละกัน เดี๋ยวนะ ชื่อซ้ำไหม คงไม่ซ้ำ เพราะว่าเราประกาศเป็น let และก็ตัวพิมพ์เล็กนะครับผม ข้างในเท่ากับ document นะครับผม document ตัวเล็กเนาะ get element by ไอ ดี นะครับ เพราะเราตั้งเป็น ไอ ดี ใช่ไหมครับ ของ ของ element ด้านนอกที่มันครอบอยู่นะครับผม เราตั้งชื่อว่าอะไร เราตั้งชื่อว่า external event มันได้อะไรมา ลอง console log ดูก็ได้นะครับ ลอง console console log ดูนะครับ ไปทีละสเต็ปเนาะ จะได้รู้ว่า เอ๊ะ มันมีที่ไปที่มาแบบนี้นะครับผม แต่ฟังก์ชันนี้ยังไม่ได้เรียกใช้นะครับ ให้เรามาเรียกใช้ใน use effect ตรงนี้เนาะ อ่ะ ลองดู ลองดู ว่าได้อะไรจากสองคำ จากคำสั่งนี้นะครับผม อ่า เห็นไหมฮะ เราได้ตัวที่เราสร้างขึ้นมานะครับผม ก็ได้มาทั้งบล็อกนะครับผม เราได้ได้โค้ดเข้ามาทั้งบล็อกเลยนะครับ ต่อไปเราก็จะง่ายแล้ว เราก็จะดึงค่าที่อยู่ข้างในมาเนี่ย ใน เอฟ ซี Event เนี่ย มาใช้งาน เรียกใช้อย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม อ่ะ มาต่อกันนะครับ ตัวนี้ผมขอปิดไปเนาะ เดี๋ยวค่อย log มาดูอีกทีนึง โอเค ให้เรา new Dragable นี่ขึ้นมานะครับผม แล้วเราก็ใส่ ใส่ตัวแปรด้านบนของเราครับลงไป เป็น argument ตัวแรกนะครับผม โอเค ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเป็นเป็น option เป็น object ลงมาเนาะ ผมก็ใส่ปีกกาปุ๊บ enter ลงมา ปาบ โอเค ผมตั้งชื่อว่า item property property item selector นะครับผม เท่ากับ class ไอ้ class name ย่อยของเราอะนะครับผม ก็คือตัว fc event ตัวนี้นะครับ fc event ตัวนี้เนาะ เราจะเลือก เราจะเข้าไปถึง element ข้างใน ก็อะไรนะ จุด fc event นะครับผม คอมมาอีก อันนี้คือหนึ่ง หนึ่งบล็อก คอมมาแล้วก็ลงมานะครับผม ตัวนี้จะเป็นฟังก์ชันแล้ว เป็น property event data เขียนแบบนี้ได้เลยนะครับผม แล้วก็ฟังก์ชันนะครับผม ใส่สร้างชื่อมารับ สร้างชื่อมารับนะครับผม event t e l ผมใส่ใส่ชื่อเนาะ แล้วก็เป็นฟังก์ชันออกมา ผมจะลองดูหนึ่งตัว ผมสร้างตัวแปร ไอ ดี มารับนะ มันมีอะไรให้ผมรับบ้าง เดี๋ยวขอดูหนึ่งนะครับผม แผนกบัญชี อ่า โอเค เดี๋ยวเราเอาตัว เอา เอา title ก่อนแล้วกัน เอา title ก่อนแล้วกัน อืม เรายังไม่ได้ส่ง prop ให้เขาเลยอ่ะ ผม ผม ผมขอหยุดไปตรงนี้ก่อนเนาะ ตรงนี้ก่อน ยังไม่ต้องใส่อะไร เดี๋ยวเราไปส่งค่าให้เขาก่อนนะครับผม เราไปส่งค่าให้เขาก่อนนะครับ ผมลืมส่งค่ามา ผมลืมส่งค่ามา ต้องสร้าง property เลื่อนลงมา เลื่อนลงมาครับผม เลื่อนลงมา ในส่วนของตรงนี้แหละ ที่แสดงผลนี่แหละนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับผม อ่า ขออภัยด้วยนะครับ หลัง หลังเรื่องนี้เลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราส่งเป็น property มาให้เขานะครับผม ผมก็ตั้งชื่อง่ายๆเลยนะครับผม ไอ ดี เท่ากับ ไต item จุด title มันก็เหมือนพวกนี้แหละนะครับ ที่เราตั้ง key เท่ากับ index อันนี้เราก็เอาตัวแปรที่เรา loop ได้เนี่ยนะครับผม มาสร้างเป็น อ่า property นะครับผม แล้วก็อะไรอีก title นะครับ เท่ากับ item จุด name เนาะ อีกอันนึงก็คือ color นะครับผม เท่ากับ item จุด color เฉพาะผม ผมหาตรงนี้ไม่เจอนะครับผม ผมขอโทษด้วยนะครับผม อ่า เรามาเพิ่มตรงนี้เรียบร้อยนะครับ สามตัว สามตัวเนาะ โอเค ทีนี้เราก็จะไปดึงตรงนี้ใช้งาน ไอ ดี title color ตรงนี้นะครับผม ผ่านนะครับ ตรงนี้ผ่านเนาะบล็อกนี้ เลื่อนขึ้นไปด้านบนไปเขียนต่อนะครับ ไปเขียนต่อด้านบน ไอ ดี title color โอเค อ้าว ตรงนี้นะครับผม ผมก็เรียกผิดเรียกถูกนะครับผมใช้ React ก็เรียกแต่ property จริงๆเขาเรียกว่า attribute นะครับผม attribute นะครับ ผมก็สร้างตัวแปรขึ้นมาว่า ไอ ดี นะครับผม เท่ากับ ค่านี้ที่เราตั้งขึ้นมาเนี่ย มารับเนี่ยนะครับผม จุด get attribute นะครับ ตรงนี้มัน attribute ผมก็ไปเรียก property ติด React นะครับผม <laughs> อ่า attribute ชื่ออะไร เราตั้งชื่อว่า ไอ ดี drag drag ปึ๊บปึ๊บ โอเค ต่อไปนะครับผม title เหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันเลย จริงๆก๊อปได้เลยนะครับผม get attribute title อ่ะตัวสุดท้ายผมขอก๊อปแล้วกัน alternate shift ลงล่างปึ๊บ color นะครับผม แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น color โอเค เราไป get attribute ของตัวนี้มาเรียบร้อยแล้วนี่ตัวนี้นะครับ ตอนแรกไม่มีนะ ตอนนี้ ตอนนี้ผม console log ตอนนี้ไม่มี ตอนนี้มีแล้วนะครับ ตอนนี้มีแล้วนะครับผมอ่าแล้วก็อย่าลืม return ออกให้ออกไปนอกฟังก์ชันด้วยนะครับผม return ออกไปด้วยนะครับ อยู่ข้างในปีกาเนาะตรงนี้เนาะ เราก็ return อะไรฮะ ไอ ดี เท่ากับ ไอ ดี title เท่ากับ title color เท่ากับ color โอเคไหมโอเคนะ event drag drag เนาะใช้งานได้ไหมเนี่ย อันนี้ฟังก์ชันนี้โอเคนะครับฟังก์ชันนี้โอเคนะครับผม ลองมาลากดู เฮ้ย โห มาหมดเลยเห็นไหมฮะ ทำเป็นเล่นไป cannot in operator อ่า โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ ขอขยายใหญ่ๆหน่อยนี่ มาแล้วนะฮะ ลากได้แล้ว ลากได้แล้วนะครับผม แต่ยังไม่บันทึก ยังไม่บันทึกนะครับผม อ่า เดี๋ยวผม refresh refresh ก็หายนะครับ แต่ตอนนี้เราลากได้แล้ว ลากมาวางได้แล้ว โอเค อ่าเดี๋ยวเราไปเขียนต่ออีกนิดนึงนะครับ ตอนนี้ลากได้แล้ว ลากได้แล้วนะครับ ผมจะเขียนฟังก์ชันต่อกันนี่แหละด้านล่างนะครับผมเป็นฟังก์ชันสำหรับเวลาลากมาวางแล้วเนี่ย ดูหน่อยว่าได้วันที่อะไร ลากไปวางตรงวันที่ไหนอ่าอีกฟังก์ชันเดียวนะครับผมฟังก์ชันเดียว มาลุยกันต่อ ผมใช้ชื่อว่าผมมาเขียนด้านล่างเลยเนาะผมใช้ชื่อฟังก์ชันว่า handle re c i e v e receive แล้วกันนะครับผมเท่ากับรับพารามิเตอร์มา หนึ่ง ตัวนะครับผมนั่นก็คือ in อ่า event event info แล้วกันเนาะโอเค ลอง console log ดูหน่อย console log ตัว event info ดูหน่อยนะครับผมว่าได้ค่าอะไรมานะครับว่าได้ค่าอะไรมา ทีนี้เราจะเรียกใช้ฟังก์ชันนี้ตรงไหน ให้ไปด้านล่าง ให้ไปด้านล่างนะครับในส่วนของปฏิทินนะครับ ในส่วนของปฏิทิน เอาเลยเลย ตรงนี้นะครับผม มันจะมี property ที่ชื่อว่า drag ตัวนี้เนาะเท่ากับฟังก์ชัน handle receive ที่เราสร้างเมื่อสักครู่นี้นะครับผมอ่าลองลากดูสิไหนลองลากดูสิเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอเค ผมขอ refresh ก่อนนะหนึ่งครั้งนะครับ ผมจะลองลากมาอ่านิ่งเปี้ยนะครับผมนิ่งเปี้ยโอเค ไม่หลอกไม่อะไรสักอย่างนะครับผมพลาดพลาดนะครับผมไม่ใช่ drag นะครับผมเป็น drop นะครับผม drop มาวางนะครับผมเป็น drop ที่ว่าเรียกใช้ hand ฟังก์ชัน handle receive นี่เนาะเป็น drop นะครับเป็น drop นะครับผมโอเค ลอง ลองเดี๋ยวผมลอง refresh ดู ลองลากมาวางดูอ่าเราได้ตัวแปรมาแล้ว เราได้ date start โอเค จริงๆเราแค่ต้องการแค่ date start พวกชื่อ date start กับชื่อเนาะชื่อมันก็จะอยู่ในนี้ อยู่ในนี้เนาะโอเค เดี๋ยวเราไปเรียกใช้ให้มันส่ง ให้มันส่งไปหลังบ้านกันนะครับผม ลองลากมาวางดู โอเค ได้แล้วได้แล้ว ตรงนี้เป็น drop นะครับผม แล้วก็ handle receive เนาะ ไปเขียนฟังก์ชัน handle receive กันต่อนะครับ ตรงไหนแล้ว ตัวนี้นะครับผม โอเค ผมขอขยายนี่หน่อย โอเค ตรงนี้นะครับที่เรา console log ดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะมาเขียนเดี๋ยว ผมก็กดเคลียร์ไปหมดเลย เดี๋ยวเราลากไปวางตัวหนึ่ง ปึ๊บ โอเค เราก็จะได้มีตัวอย่าง <laughs> เราจะได้มีตัวอย่างนะครับผม ผมก็ประกาศตัวแปรขึ้นมาง่ายๆหนึ่งตัวนะครับผมว่า value เดี๋ยวนะ ซ้ำกับอะไรหรือเปล่า ขอดูแป๊บนึงนะครับ ผมก็ตั้งชื่อจำไม่ได้ value มี s เนาะ ของเรา value ไม่มี s นะครับ เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา อ่ะ ตัวนี้เดี๋ยวผมประกาศเป็น let แล้วกัน จะได้ จะได้ไม่ จะได้ชัวร์ๆนะครับผม โอเค เท่ากับ ตัวแรกนะครับผมก็คือ ไอ ดี เท่ากับ event info นะครับผม จุด dark r a g dark able ผมขอดู element หน่อยนะ ผมจำชื่อไม่ได้ ตัวนี้ drag drag el นะ d r a g g e d e l จุดตามด้วยอะไรเนาะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ Get attribute ตัว G เนาะ ตัว G A B C D เอากด get มาเลย get attribute นะครับผมนั่นก็คือ ไอ ดี มีไหม get attribute ไอ ดี ผมขอดูหน่อย อ๋อ เท่ากับมันต้องเป็น มันเป็น object ผมนี่พลาดตลอดเลยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวระหว่างรอมันโหลดเนาะ เดี๋ยวผมตัวต่อไปนะครับผม ก็จะเป็น อ่า title นะครับผม เท่ากับตัวนี้แหละนะครับ ระหว่างรอมันมาเนี่ย เราก็ใส่ title มาไหม เดี๋ยวผมขอ console log ดูด้านล่างนะครับผม value เท่ากับ จะได้รู้เนาะว่า log นี้ของ value log นี้ของ event info ผมต้องทำ handle receive หนึ่งตัว หนึ่งครั้ง ปับ value ไอ ดี เราไม่ได้นะ เราไม่ได้ ไอ ดี มา แต่เราได้ title มา เราไม่ เราไม่ได้ ไอ ดี ไอ ดี นี้ไม่ได้ แต่ได้ title เดี๋ยวผมขอดูอย่างอื่นก่อน โอเค แผนกการเงินหมดเลย ไม่ได้ ไอ ดี นะครับผม ผมขอดู element เขาอีกหนึ่งรอบ ปึ๊บ หาให้ตายยังไงก็ไม่มานะครับผม ผมมานั่งไล่ดูแล้ว ผมผิดตั้งแต่ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้เลยนะครับ เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา เลื่อนลงมาในส่วนของบล็อก บล็อกซ้ายบนตรงนี้ บล็อกการ์ดของเราเนี่ยนะครับ ผมส่งค่ามาผิด ไอ ดี เท่ากับ title มันใช่เลยนะครับผม มันใช่เลย มันต้องเป็น ไอ ดี ก็ต้องเท่ากับ ไอ ดี นะครับผม name color title เท่ากับ name color อืม ตรงนี้นะครับผม ไอ ดี นะครับผม เท่ากับเมื่อกี้จะเปลี่ยนจาก title เป็น ไอ ดี เนาะ โอเค ขอโทษด้วยนะครับผม ไป ผิดแบบไม่น่าให้อภัย <laughs> เลื่อนลงมา ถึงไหนแล้วเมื่อกี้ ถึงตรงนี้ ขอ console log ดู value ก่อน จะได้ไปทีละสเต็ป ขอ refresh ก่อนหนึ่งรอบ ระหว่างรอ อ่ะ ไอ ดี title มาแล้ว โอเค color ผมก๊อปบล็อกนี้เลยนะครับ alternate shift ลงล่าง color ตรงนี้ก็ color โอเค ได้ value มาแล้ว ต่อไปก็วันที่ start กับวันที่ stop นะครับผม start เนี่ยเรามีอยู่แล้ว ก็คือ date string ตรงนี้ date start ตรงนี้นะครับผม ไม่ใช่ string โอ้โห เป็นเกมเลยนะครับผม อ่ะ ก็ start เท่ากับ event info จุด date str อ่ะ ลองลากมาอีกรอบหนึ่งให้ชื่นใจ วันที่สองเนาะ โอเค ต่อไปก็เหลือวันที่จบ วัน วัน end นะครับผม ซึ่งเรายังไม่มีนะครับผม เขาไม่มีมาให้นะครับผม แต่มันลากได้วันเดียวอยู่แล้ว ก็ไม่ยาก เราก็เอาวันที่บวกหนึ่งเข้าไปนะครับผม โอเค ของ end นะครับผม เราก็สร้างตัวแปร end ขึ้นมา แล้วก็ตรงนี้นิดนึงนะครับผม ก่อนที่เราจะไปแปลงข้อมูลเกี่ยวกับวันที่นะครับผม เราจะบวกหนึ่งเขาใช่ไหมครับ ให้เรา import moment เข้ามาก่อนนะครับผม moment เนาะ ผมพาติดตั้งตั้งแต่เริ่ม start project นะครับ แต่ยังไม่ได้เรียกใช้เขาเลยนะครับผม เขาดีมากเลยนะ เกี่ยวกับการจัดการวันที่เนี่ยนะครับผม เดี๋ยวผมพาจัดการนะครับ ให้เรา import เข้ามาก่อนนะครับ import library moment เนาะ from moment อ่า โปรเจกต์ผมผมจะใช้ตลอด วันที่เนี่ยจัดการยากมากนะครับ ถ้าจัดการเองเนี่ยนะครับผม โอเค import moment เข้ามาเรียบร้อยนะครับเนาะ เดี๋ยวเราไปเรียกใช้กันนะครับ ไปเรียกใช้กัน ตรงไหนเมื่อกี้ ตรงนี้นะครับผม วิธีใช้นะครับผมก็ moment อ่า argument ของเขาคือวันที่นะครับ ซึ่งก็คือตัว event info จุด date date string ไม่ใช่ string นะครับผม ต่อไปเราจะบวกค่าให้เขาหนึ่งใช่ไหมฮะ เราก็ add มันจะมี method add อยู่นะครับผม เราก็บวกหนึ่งให้เขา บวกหนึ่งมันจะสามารถบวกเป็นชั่วโมงอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ แต่ของเราจะบวกเป็น day เนาะ เห็นไหมฮะ เราจะเขาจะมีให้ ปึ๊บ day มี s นะครับผม อ่ะ ลองดู ลองแค่นี้ก่อน จริงๆมีอีกนิดนึงนะครับ มีอีกนิดนึง เดี๋ยวดูไปทีละ step อ่า ได้ ได้วันที่ n มาแล้ว เห็นไหมฮะ แต่ format มันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับผม อ่า เดี๋ยวเราเปลี่ยน format ให้เขาหน่อย ให้มันเหมือนกับวันที่ start เนี่ยนะครับผม เป็นปีเดือนวัน อ่า โอเค ผมก็ออกมาข้างนอก แล้วก็ใส่ method format ใส่รูปแบบ format ที่เราต้องการนะครับ ผมก็จะต้องการเป็น y y y เดือนวัน mm แล้วก็วันที่ dd วันปีเดือนวัน โอเค ลองลากมา วันที่ห้าเนาะ ก็ต้องสิ้นสุดวันที่หก ห้า สิ้นสุดวันที่หก โอเค มันจะเป็นวันที่หกเที่ยงคืนเนาะ เหมือนกับเวลาเราลาก โอเค ทีนี้เราก็จะส่งค่านี้นะครับ ไปหลังบ้านก็จบแล้วนะครับผม ซึ่งเรามีฟังก์ชัน create อยู่แล้วนะครับ เราเรียกใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงเรียกใช้ตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวผมขอดูตัวอย่างก่อน set value handle ok create event โอเค ได้ ปึ๊บ load data โอเค copy ของ handle ok มาได้เลยนะครับ ในส่วนของ create event นะครับผม เราจะเปลี่ยนแค่ argument ตรงนี้ก็จบแล้วนะครับผม copy create event ลงขึ้นมา ลงมา เลื่อนขึ้นไป เลื่อนขึ้นไป ก๊อปตรงนี้นะครับผม ในฟังก์ชัน handle ok เนาะ เลื่อนขึ้นมา เราทำอะไรกันอยู่เมื่อกี้ handle receive เอามาวางตรงนี้เลย เอา s ออกหนึ่งตัว ก็คือส่งค่า value นี้ไป จบไหม set value เอาออก เราไม่ได้พิมพ์ใน input นะครับผม load data เอาไว้ก่อน เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันมีผลลัพธ์อย่างไร ลอง ลองเพิ่มดูนะครับ ผมก็คาดหวังว่ามันจะเพิ่มได้นะ ต้องคาดหวังแล้วนะครับ บัญชีวันที่สอง ลอง refresh ดู อ่า บัญชีมา ลงฐานข้อมูลเรียบร้อย แต่สังเกตไหมครับ ตอนเราลากมา มันเบิ้ล มันเบิ้ล มันเบิ้ลนะครับผม แต่เวลาเรา refresh มันหาย ก็คือมันไปโหลดไง มัน refresh component ไง มัน render ใหม่ครับผม ตรง load Data ของเราเนี่ยนะครับผม คือมันโหลดข้อมูลใหม่ทั้งหมดเลย มันไม่กระพริบนะครับ ปึ๊บ เมื่อกี้นี้ เราจะให้เขาโหลดเฉพาะส่วนนี้ ผมขอไปดู load Data แป๊บนึงนะครับ List event set event ปิดไปเลย ปิดไปเลยนะครับผม อ่า ลองดู ลองดูนะครับผม ปิดไปเลยเนาะ ไม่ต้องโหลดนะครับผม ไป อ่า แผนกบัญชีวันที่แปด จบ นะครับ ลอง refresh ดู โอเค เห็นไหมฮะ โอเค ทีนี้เราอยากได้อะไร เราอยากได้เป็นลากิจ ลาป่วย ใครลากิจลาป่วยบ่อยๆเนี่ย มาเขียนไว้ตรงนี้เลยนะครับ จะได้ลากมาวางได้ง่ายๆ โอ้ คนนี้ลาบ่อย ก็ลากมาวาง refresh ก็ไม่หาย ลงฐานข้อมูลเรียบร้อย โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ยาวหน่อยเนาะ ก็หวังว่ากับผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับ จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผม สำหรับทุกๆท่านนะครับผมที่จะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ยังไม่จบนะครับ เดี๋ยวผมจะพา list ออกมาแต่ละเดือนอีก ส่งไปแจ้งเตือนทางไลน์อีกนะครับผม เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ